รักที่ไร้เสียงของชายาถูกลืม EP ที่2หูหนวกตาบอด ท่านแม่ท่านฟื้นแล้ว เหมยหลินประคองมารดาขึ้นนั่งเอนพิงกับหัวเตียง แม่ไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องกังวล หลัวลี่ถิงปลอบบุตรีที่แววตาแดงก่ำ คาดว่าคงร้องไห้เฝ้านางทั้งคืน แม่ขอโทษนะ เพราะแม่ทำให้เจ้ากับฮั่วเอ๋อต้องเป็นเช่นนี้แทนที่จะได้เล่าเรียนให้มาก กลับต้องเป็นนายพรานแม่ค้าขายหมี่ ท่านแม่อย่าพูดเยี่ยงนั้น ข้ากับน้องมีความสุขดี และจะมีความสุขกว่านี้ หากท่านแม่กลับมาแข็งแรงเช่นเดิม เหมยหลินปลอบมารดาไม่ให้โทษตัวเอง ท่านพักอีกสักหน่อยเถอะ ข้าจะไปเอาข้าวต้มมาให้ ได้ ท่านพี่ข้าจะขึ้นเขาคราวนี้ จะเข้าไปลึกเสียหน่อยเผื่อโชคดีได้หนังเสือสักตัว จะได้พอมีค่ารักษาท่านแม่ ชิงหัวเด็กหนุ่มหน้าคมหมดจด ร่างสูงกำยำสมเป็นชายชาตรี ขัดกับผิวขาวราวหิมะ ไม่แพ้ผู้เป็นพี่สาว กล่าวกับเหมยหลิน ไม่ต้องหรอกเจ้าอยู่กับท่านแม่เถอะพี่จะไปนำเงิน20ตำลึง กลับมาบ้านเอง เหมยหลินกล่าวกับน้องชาย พลางตักข้าวต้มลงในชาม ท่านจะไปคัดเลือกพระชายาใช่หรือไม่ ชิงหัวกล่าวอย่างไม่ตกใจ เพราะตนรู้ใจพี่สาวเป็นอย่างดี เจ้าไม่ต้องห่วงพี่ดูแลตัวเองได้ อีกครึ่งเดือนพี่จะกลับมา เหมยหลินกล่าวอย่างใจเย็น และไม่แปลกใจที่น้องชายจะรู้เรื่อง เพราะตนรู้จักน้องชายเป็นอย่างดีเช่นกัน ระวังตัวด้วย เจ้าก็ดูแลท่านแม่ให้ดี เงิน5ตำลึงอยู่ที่ห้องเจ้าแล้ว เผื่อไว้ใช้ยามจำเป็น เหมยหลินกล่าวกับน้องชายจบก็เดินเข้าห้องของมารดาไป ทิ้งไว้เพียงชิงหัวที่ยืนกำหมัดแน่น เพื่อระงับความเจ็บปวดที่ตนดูแลปกป้องพี่สาวไม่ได้เลย แต่เล็กจนโตมีเพียงพี่สาวที่ปกป้องตนมาตลอด หญิงสาวก้าวเข้าสู่ประตูจวนผู้ตรวจการด้วยท่าทางสงบนิ่ง อาภรณ์ปกคลุมกายเป็นชุดใหม่เพียงชุดเดียวที่นางมี แม้จะเป็นเพียงผ้าเนื้อธรรมดา แต่ด้วยการปักเย็บที่แตกต่างของนางทำให้ชุดของนางดูแปลกตามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร จึงเป็นที่จับจ้องของผู้คนอยู่ไม่น้อย เหมยหลินข้าไม่คิดว่าเจ้าจะมาด้วย ซูซูกล่าวทักเมื่อมองชัดแล้วว่าหญิงงามในชุดแปลกตาที่เพิ่งก้าวพ้นประตูจวนมา คือใคร ข้าต้องการใช้เงินน่ะ เหมยหลินกล่าวเสียงราบเรียบ ไม่เป็นไร ถ้าข้าได้รับเลือกเป็นชายานะ จะให้รางวัลนี้กับเจ้าเลย ซูซูกล่าวพลางตบอกตัวเองด้วยความมั่นใจ ทำเอาเหมยหลินหลุดขำกับท่าทางไร้เดียงสาของนาง หญิงงามทุกคนจงเลือกที่นั่งเพื่อรับการทดสอบ เสียงของหวังมามา ดังขัดการสนทนา การคัดเลือกพระชายาในครั้งนี้ ให้ทุกท่านอธิบายการเป็นพระชายาท่านอ๋อง ควรปฏิบัติอย่างไร สิ้นเสียงของมามาระฆังดังขึ้น หญิงงามคนแรกเริ่มอธิบายคำอธิบายของหญิงงาม แต่ละคนกลับเป็นคำกล่าวทั่วไปที่หาได้ในตำราไม่เป็นที่พอใจของกงกงผู้ตัดสินที่อยู่หลังม่าน ข้าน้อยลั่วเหมยหลินเจ้าค่ะ ชายาของท่านอ๋องควรเป็นบุคคลที่หูหนวกตาบอดแลเป็นใบ้เจ้าค่ะ เกิดเสียงฮือฮาจากทุกผู้ทุกคนโดยมิได้นัดหมาย บังอาจนัก เป็นมามาที่มีสติเป็นคนแรก และตวาดเสียงดัง เจ้ากล่าวร้ายเชื้อพระวงศ์ รู้หรือไม่มีโทษสถานใด มามากล่าวยังไม่จบเสียงหลังม่านก็ดังขึ้น ให้นางอธิบาย ที่ว่าหูหนวก นั่นหมายถึง แม้ได้ยินสิ่งใดให้ทำเป็นไม่ได้ยินเสีย ที่ว่าตาบอดแม้เห็นสิ่งใดที่ไม่ควรเห็นก็ทำเป็นไม่เห็นเสียที่ว่าเป็นใบ้คือห้ามนำเรื่องใดในจวนอ๋อง แพร่งพรายให้คนภายนอกได้รับรู้เจ้าค่ะ เหมยหลินกล่าวตั้งแต่ต้นจนจบ โดยไม่มีความตื่นกลัว ทุกคนนิ่งฟังแลคิดตามไม่มีข้อโต้แย้งใดๆจากคำพูดของนาง เหมยหลินเจ้าพูดได้ดีมาก ไม่เหมือนข้าชายาอ๋องอะไร ว่านอนสอนง่าย อยู่แต่ในเรือนรอกินข้าวพร้อมท่านอ๋อง ถ้าท่านอ๋องไม่มา ข้าก็อดตายนะสิ ปัญญาอ่อนชะมัด ซูซูกล่าวกับตนเองอย่างเจ็บใจ ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับคนผู้นั้นเป็นคนตัดสิน เหมยหลินมองไปยังคนหลังม่าน ผลการคัดเลือกเสร็จสิ้นแล้ว ไม่ต้องให้หญิงงามรอนาน มามาก็ประกาศชื่อหญิงงามทันที ผู้ผ่านเข้ารอบของเป่ยโจวคือลั่วเหมยหลิน ทุกสายตาจับจ้องมาที่เหมยหลินเป็นตาเดียว มันแฝงไปด้วยความอิจฉาไม่เว้น แม้แต่อินซูซูเองผิดกับชายชราที่อยู่หลังม่านยิ้มด้วยความพอใจ หวังว่าหญิงธรรมดาอย่างเจ้าจะช่วยปลอบประโลมอ๋องลู่ได้นะ แม่นางเหมยหลิน ชายชราพึมพำเพียงลำพัง เหมยหลินเจ้าได้ผ่านเข้ารอบแล้ว ข้าอิจฉาเจ้าจริงๆ ซูซูพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา ขอโทษนะซูซู ข้าไม่มีทางเลือก เหมยหลินขอโทษอย่างรู้สึกผิด ช่างเถอะช่างเถอะ ถึงไม่มีเจ้าข้าก็ตกรอบอยู่ดีแหละ ซูซูกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ แต่ว่าเหมยหลินข้าขอเป็นสาวใช้ติดตามเจ้าได้ไหม ข้าได้ยินว่าสาวงามสามารถพาสาวใช้ติดตามไปได้หนึ่งคน ข้าไม่อยากอยู่ที่เป่ยโจวไม่อยากให้ท่านพ่อจับแต่งงานกับใครก็ไม่รู้ ซูซูอ้อนวอนอย่างน่าเห็นใจ ได้สิ เหมยหลินกล่าวยิ้มยิ้ม ถึงอย่างไรการเดินทางไกลเช่นนี้ มีเพื่อนข้างกายย่อมดีกว่า